สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลสำหรับวันนี้เด็กๆก็เตรียมหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนกันในหน้าที่ 7 นะคะ สิ่งไม่มีชีวิตใกล้ตัว สนทนาจากภาพแล้วระบายสีภาพสิ่งไม่มีชีวิตที่เป็นที่อยู่อาศัยของตน เด็กๆดูเลยนะคะ ในรูปภาพเด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเป็นที่อยู่อาศัยของตนนั่นก็คือ บ้านนั่นเอง บ้านแล้วอะไรอีกคะ มันจะมีโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีลงไปเลย ส่วนต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆไม่ต้องระบายต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ เขาให้เด็กๆระบายสีสิ่งไม่มีชีวิตเท่านั้นนะคะนั่นก็คือบ้าน โต๊ะเก้าอี้ได้เลยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนธรรมชาติรอบตัวเสร็จแล้วก็เตรียมหนังสือเรียนอ่านคัด A ถึง Z ขึ้นมาเลย สำหรับวันนี้ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 26 ค่ะ เราจะมาเรียนกันนะคะในตัวอักษรตัว M ตัว M นะคะ เด็กๆก็เขียนตามเลยค่ะ ลากขึ้นไป ก็ลงมา ลากขึ้นไป ลงมาแบบนี้นะคะ คำศัพท์ตัว M ก็คือคำว่า monkey แปลว่าลิงนะคะ monkey แปลว่าลิง เด็กๆก็คัดก่อน คัดให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพลิงให้สวยงามด้วยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะลองไปฝึกทำกันเลย สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะ สำหรับใบงานศิลปะของเราวันนี้เด็กๆก็เตรียมใบงานที่เป็นรูปภาพแมงกะพรุนขึ้นมานะคะ อันนี้คุณครู ระบายสีเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะก่อนอื่นเด็กๆก็ต้องใช้ดินสอ วาดไปก่อนนะคะ ตามรอยเส้นปะให้เป็นรูปภาพแมงกะพรุนที่สมบูรณ์ เสร็จแล้วเด็กๆก็นำสีมาระบายรูปภาพแมงกะพรุนตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ แมงกะพรุนเนี่ย คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านว่า jellyfish แปลว่าแมงกะพรุนนั่นเอง เด็กๆลองไปฝึกอ่านกันดูและระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ